ไม่ต้องรีบ
ไม่กลับมาแบบนี้นะข้างบนแดงข้างล่างเหลืองแล้วเขียวรับรองเด่น
อันนั้นก็ไม่ไหวนะ
ต้องอย่างนี้มันเลย
เรา
เขียว
สไตล์
สีเดียวกันที่
มั่นใจพอจบ
ได้ค่ะ ค่ะ
วิ่งเหรอ
ค่ะ
พี่ถ่ายไว้
เมื่อวานกับวันนี้ต่างกันจังเลย
แต่พี่ไม่ได้ถ่ายคลิป
เมื่อวานหล่อมาก
ถ่ายแต่
เมื่อวานแต่งตัวธรรมดานะ
ไม่
วันนี้พิเศษ
วันนี้พิเศษนะ
มันจะรู้เรื่องของแน่นอนเลย
พี่เบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เจ๊สวัสดีค่ะอ๋ออยู่นี่ พี่วินสวัสดีค่ะสวัสดี
อะไรนะ
สวัสดี
อันนี้ต้อง
พี่ไปนี่น่ารัก
พี่รินสวัสดีพี่รินยัง
เดี๋ยวพี่จะไปเอาไปบรรยาย
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนหิว
พี่เนทไปคุยก่อนก็ได้ไปคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง